สายฉีดชำระที่น้ำรั่วซึมแบบนี้นะครับเราก็จะทำการแก้ไขนะครับเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนะครับปิดวาล์วน้ำที่ต่อกับสายชำระเสร็จแล้วนะครับอุปกรณ์จะนี้เราบิดออกเลยครับสายชำระหมุนออกเมื่อเราหมุนสายชำระออกแล้วนะครับด้านในของสายชำระก็จะมียางโอลิง ตรงนี้นะครับเราก็ดันสายขึ้นมาเมื่อเราดันสายขึ้นมาแล้วยางโอลิงนะครับที่เราใช้งานมานานมันเริ่มแข็งครับหลังจากนั้นเรานํายางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับตัดมาแผ่นประมาณเท่ายางโอลิงนะครับแล้วทําการตัดเลยครับตัดให้เท่ากับลูกยางโอลิงที่เรา แกะมานะครับก็จะได้ยางในแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราพับครับพับเพื่อตัด ให้มีรูด้านในเราตัดยางในนี่นะครับได้แบบนี้เท่ากับยางโอริงินเก่านะครับเดี๋ยวเราจะนำไปใส่กับหัวชำระเรานำ ยางโอลิงอันเก่านะครับใส่ลงไปก่อนแล้วนำยางในรถนะครับที่เราตัดไวใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่งเสร็จแล้วใส่หัวชำระบิดหมุนเข้าไปครับบิดให้แน่นแบบนี้นะครับเมื่อเราบิดแน่นแล้วเปิดใช้งานเลยครับ เราเปิดใช้แล้วนะครับน้ําที่หยดหรือล่วดซุมก็จะหายไปนี่นะครับไม่มีหยดออกมานะครับนี่นะครับเราบิดแน่นแล้วต่อไปเราก็ฉีดน้ําได้แล้วครับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ